สวัสดีจ้ากฐินน้อยมาแล้วเด้อจ้ามื้อนี้กฐินน้อยจะพามาเฮ็ดตำเหลาหนวดหมึกที่จริงใจค่ะพี่น้องเหลาหนวดหมึกเน้นๆเลยจ้าคลิปนี้บอกเลยว่าเป็นคลิปที่บ่อยากพากเลยจ้าพี่น้องเพราะว่าหยังเพราะว่าหิวจ้า <laughs> นี่ค่ะหนวดหมึกที่กฐินน้อยได้มาสดๆใหม่ๆเนาะจ้ากฐินน้อยก็จะเอาไปล้างเกลือดีๆแล้วก็เอามาแบบว่าหั่นเป็นชิ้นๆพอดีคำตามที่เฮาชอบเนาะค่ะแต่ว่าขอแนะนำก็คืออย่าเฮ็ดชิ้นน้อยเกินไปเนาะจ้าเพราะว่าเวลาเฮาไปลวกมันก็จะหดเข้าอีกเนาะ นี่ค่ะอันมื้อนี้ผักบุ้งหลังบ้านมันเกิดหลายเนาะจ้าก็เลยจะเหลาใส่ผักบุ้งลวกก็ลวกผักบุ้งไว้ก่อนแล้วก็ไปน็อกน้ำเย็นเนาะจ้าสีสันจะได้สดใสสวยงามเขียวคือเก่าจากนั้นเฮาก็ลวกหนวดหมึกตามเข้าไปจ้าเทคนิคของกฐินน้อยก็คือนับ1ถึง20จ้าหลังจากเอาหนวดหมึกลงน้ำเดือดๆเนาะแล้วก็ตักขึ้นมาคือน็อกน้ำเย็นทันทีเลยเด้อจ้าพี่น้องนี่ค่ะเฮาจะได้หนวดหมึกที่กรุบกรอบเด้งมากค่ะทีนี้เฮาก็มาเริ่มตำก็ใส่กระเทียมพริก แห้งพริกสดจากกระถินหน่อยนะเพราะว่าพริกแห้งมันจะให้ความหอมพริกสดมันก็จะให้ความแบบเผ็ดจี๊ดจ๊าดเนาะจ้าเนาะก็ตำใส่น้ำตาลจักหน่อยมื้อนี้จะตำแบบออกรสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวานค่ะ แต่ก็บ่ได้หวานคักดอกจ้าเพราะเราบ่ได้มักกินหวานเนาะ ใส่มะเขือเทศเฮ็ดคือจั่งเฮาตำทั่วไปล่ะจ้าก็คือรสชาติก็คือเอาตามที่ทุกคนมักเลยเนาะจ้าความเผ็ดความเปรี้ยวหวานอิหยังตามชอบของแต่ละคนเลยใส่มะเขือเทศใส่บักนาวลงไปบักนาวนี่คือกฐินน้อยจะใส่ไปทั้งเปลือกเนาะจ้าพอดีอันนี้บักนาวเป็นบักนาวที่พ่อกฐินน้อยปลูกเนาะจ้ามันใส่เปลือกมันก็บ่ขมจ้าพี่น้องแซ่บหอม ใส่น้ำกระเทียมดองลงไปนำจักหน่อยเพื่อให้น้ำตำมันมีหลายขึ้นเนาะจ้าแล้วก็ใส่น้ำปลานิดนึงแล้วก็ใส่น้ำปลาแดกนัวๆตวงๆของเฮาเลยจ้านี่ค่ะ ตามใจชอบของแต่ละคนเลยเด้อรสชาติเพราะว่าแต่ละคนกินบ่คือกันเนาะจ้าเนาะนี่ค่ะจากนั้นก็ยั่วๆเครื่องให้มันเข้ากัน ถ้าผู้ใดบ่มักหนวดหมึกคือกฐินน้อยก็สามารถใส่พวกแบบหมึกกล้วยหมึกอิหยังจั่งซี้ก็ได้จ้าเอาตามชอบของทุกคนเลยพอเฮาแบบว่าชิมรสชาติของเครื่องอิหยังเฮาได้ที่แล้วเฮาก็ใส่หนวดหมึกใส่ผักบุ้งลวกลงไปแล้วก็ยั่วให้มันเข้ากันอีกทีหนึ่งจ้าพี่น้อง หนวดเน้นๆบ่มีเส้นบักหุ่งเด้อจ้ามื้อนี้เพราะว่าเป็นตำเหลาเนาะแล้วก็บ่ได้ใส่บักถั่วเพราะว่าใส่ผักบุ้งลวกแล้วก็จะใส่เม็ดสะตอเม็ดสะตอนี่พี่น้องเพิ่นได้มาฝากจากทางอัน พิษณุโลกค่ะเพิ่นปลูกเองเนาะ แล้วก็ใส่สะตอบ้านของกฐินน้อยเอง ในผักกระถินค่ะ <laughs> ใส่เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ยั่วให้มันเข้ากัน ชิมรสชาติค่ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จัดเสิร์ฟใส่จานเลย มื้อนี้ก็แบบมาเฮ็ดเมนูง่ายๆสู่พี่น้องกินจ้า เพราะว่าวิธีการตำหลายๆคนก็จะเฮ็ดเป็นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเผื่อผู้ใดคิดบ่ออกว่าเอ้ยจักสิตำอิหยังจั่งใดดี มื้อนี้สิเฮ็ดหยังกินก็มาเบิ่งเมนูกระถินน้อยได้เด้อค่ะพี่น้อง แซ่บๆนัวๆนำกันเด้อจ้า จัดจ้านค่ะ รสชาตินี้คือเผ็ด <laughs> เผ็ดแซ่บนัวมากค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กระถินน้อยแหน่เด้อค่ะ ผู้ใดอยากให้เฮ็ดเมนูอิหยังก็คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย